ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ เอาให้ชัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอาให้ชัดกับผมมาเด็กรัฐตะเคียนนุชครับเราพบกันแบบนี้ครับจันทร์ถึงพฤหัสบดีหลังละครช่องวันเรื่องใหญ่ที่สุดวันนี้และเป็นที่ถกเถียงกันดราม่าวัคซีนไฟเซอร์นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเคลียร์ให้ชัดเลยครับเอาให้ชัดเลยกันว่าที่สุดแล้วคุณหมอบุญว่าอย่างไร วัคซีนไฟเซอร์จะมาไหมเดี๋ยวเราจะเปิดใจหมอบุญกันนะครับผมเพิ่งคุยไปเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองหลังจากตลอดทั้งวันเนี่ยดราม่าเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายบ้างก็ว่านำเข้าได้บ้างก็ว่านำเข้าไม่ได้ สรุปแล้วเป็นอย่างไรวันนี้จะพาไปเจาะลึกไทม์ไลน์ทั้งหมดและโอกาสแนวโน้มความเป็นไปได้กันด้วย ขยับไปดูที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับหลายคนหลังไมค์มาครับโอ้โหเรื่องของการเยียวยายากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินแล้วต้องไปต่อคิวไปที่ประกันสังคมในแต่ละพื้นที่ทั้งกรุงเทพต่างจังหวัด สรุปแล้วต้องทำยังไงกันแน่วันนี้อยู่ด้วยกันนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะผู้ประกันตนทั้งมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้าและก็แรงงานอิสระนอกระบบมาตราสี่สิบวันนี้เราจะเจาะลึกเรื่องนี้กันอย่างง่ายๆเพื่อที่จะเตรียมตัวรับเงินเยียวยา และแวดวงศรีกากีต้องจับตาดูแล้วครับเพราะว่าล่าสุดศาลปกครองกลางนะครับมีคำสั่งคุ้มครองพลตำรวจเอกวิรชัยทรงมาศทรงเมตตาครับ เป็นรองผบตรถูกสำรองราชการชั่วคราวดูเหมือนว่าจะกลับไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วล่ะ เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันสำคัญอย่างมากนะครับ ไปดูความคืบหน้าของความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับปรากฏว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายครอบครัวเหลือเกินและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัด นนทบุรีนี่ครับเป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยสวมชุด พี พี อี ครับไปรับศพของหญิงสาววัย ห้าสิบสาม ปีท่านหนึ่ง เสียชีวิตอยู่บนบ้านพัก จากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอบางกรวยนะครับ ระหว่างที่กู้ภัยเข้าไปเก็บศพ ปรากฏมีหลานชายอายุแปดขวบแล้วครับยืนดูอยู่ไม่ห่าง แล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจครับ คุณตาต้องดึงตัวหลานเข้ามากอดเพื่อปลอบใจ และทั้งคู่ก็ไม่สามารถไปร่วมงานเผาศพได้เพราะว่าติดโควิด สิบเก้า ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนลูกสาวของผู้ตายนะครับแม้ว่าจะไม่ติดโควิดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่เพียงยืนจุดธูป นี่ครับเพื่อชวนดวงวิญญาณของคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะนำร่างไปเผาที่วัด คืบหน้าเรื่องนี้วันนี้คุณนรพรพจน์จำเนียนนะครับทีมข่าวเราไปสอบถามลูกสาวของผู้ตาย บอกว่าตัวเธอเองไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะครับ ก่อนเกิดเหตุก็ทราบว่าครอบครัวของเธอทั้งพ่อแม่พี่และก็ลูกชาย ไปตรวจโควิดกันมาแล้วสี่วันอยู่ระหว่างรอผล พอถึงช่วงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ คุณแม่เกิดอาการท้องเสีย แล้วก็สลบไป ก่อนที่สุดท้ายจะทราบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมดเลย สุดท้ายเธอเปิดใจเอาไว้แบบนี้ครับ
เครียดไหมคะ
หนูอยากให้ให้มาดูครอบครัวหนูมากกว่านะ อยากให้เขาได้เตียง
อืม อืมตอนนี้คือกังวลเรื่องเตียงเนาะ
ใช่นะอยากให้คนที่อยู่รักได้รักษาก่อนนะ
เออ
เพราะว่าเรามาเป็นอาทิตย์แล้วหนูกลัวพ่อ กลัวทุกคนแล้วมีพี่สาวที่เป็นใบ้ด้วยนะ
เออเครียดไหมคะตอนนี้พี่
มากเลย
อืม
เนี่ยครับคุณนรพรไปพูดคุยกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อีกคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านนะครับเป็นสามีของผู้ตายก็เล่าว่าลูกสะใภ้ทำงานที่ห้างแล้วติดโควิดหลังจากนั้นทุกคนในบ้านก็เลยต้องเริ่มกักตัวมานานร่วมๆเจ็ดวันได้ตอนนี้ในบ้านยังเหลือคนติดโควิด สิบเก้า อีกสามคนที่ไม่มีเตียงรักษาความหวังเดียวที่มีก็คือต้องรอเตียงหรือกระทั่งรอโรงพยาบาลที่จะช่วยเยียวยาและรักษาชีวิตเอาไว้กับคนที่เหลือครับ
ต้องทำใจก็ไม่รู้พูดอะไรไม่ออกพี่
อืม
เราต้องรับชะตากรรมนะพี่นะ
ค่ะคือไม่ทันตั้งตัวกันมาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็ไม่รู้ว่าเราติดเชื้อไม่ติดเชื้อเขาบอกรออีกสามวันถ้าสามวันไม่มาไม่มีไม่โทรมาก็คือไม่ติดเชื้อเราก็รอสามวันแล้วนี่วันที่สี่มารู้เขาตายแล้วมารู้บอกว่าเขาติดเชื้อติดเชื้อกันหมดเลย
อืม อืมตอนนี้ความหวังเดียวของทั้งสามคนก็คือเตียงใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่ยังเตียงก็ได้พี่ผมขอตรวจเชิงแบบตรวจแบบตอนนี้ระยะผมอยู่ถึงที่ระดับที่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
โอ้เนี่ยครับปรากฏว่าวันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะแล้วก็พยายามจะคือคุณนรพรกับทีมข่าวเราพยายามจะติดต่อไปทุกทางแล้วครับทั้งหน่วยงานรัฐทุกสาย
ผมมาจากเพจ
และก็ภาคเอกชนด้วย
ลมหายใจฉุกเฉิน
ปรากฏว่าตอนแรกประสบปัญหาอย่างหนักจริงๆในทุกเคสนะครับที่สุดแล้วติดต่อไปที่เพจเส้นได้กราบขอบพระคุณเพจเส้นได้อย่างแท้จริงแล้วครับ
เป็นเพจช่วยเหลือ ของพี่สาวก็ปกตินะครับ ใช่
มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนำถังออกซิเจนมาให้
พี่ลองใส่จมูกพี่เลยครับ
แล้วก็วัดค่าออกซิเจนให้ทุกคนในบ้านไปดูบรรยากาศตอนนั้นกันครับ
ใส่หรอ นักข่าวมายังครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วนะช่องวันนะ
ใช่ครับ
ผมติดต่อช่องวันไปณตอนนี้ค่าออกซิเจนของพี่อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดครับ
ปกตินะครับ
ปกติครับหัวใจพี่ไม่ปกติเนื่องจากจะตื่นเต้นมั้ง
ใช่ใช่
ใช่ไหมตื่นเต้นหัวใจเต้นแรงมันจะได้น้ำมูกมันจะได้ลงนะครับ
ครับผม
ตัวเล็กด้วยไหมเนี่ยหนูติดด้วยไหมลูก
ติดด้วยครับ
ติดด้วยเหรอ
ลองวัดค่าหน่อยได้ไหม
ของพี่สาวก็ปกตินะครับ
ครับผม
โอ้โหเนี่ยครับขอบคุณพี่ๆเพจเส้นได้อย่างมากนะครับเออล่าสุดปรากฏว่ายังมีเคสหนึ่งนะที่อาศัยอยู่ในเขตบางบอนและก็ป่วยติดเชื้อกันยกบ้านรวมแปดคนครับได้เตียงในโรงพยาบาลสนามแล้วหนึ่งรายอีกเจ็ดรายตอนนี้หาเตียงมาสี่วันยังไม่ได้หนึ่งในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อายุสี่สิบปีครับเธอตั้งท้องอยู่แล้วเธอก็เปิดใจกับคุณกิรติผู้ระหงบอกว่าสามีเป็นคนติดเชื้อเป็นคนแรกรับเชื้อจากที่ทำงานแหละครับหลังจากนั้นทุกคนในบ้านติดตามกันไประหว่างที่คุณกิรติไปพูดคุยเนี่ยเธอกังวลเอาไว้แบบนี้ซึ่งเกรงว่าอาการจะหนักขึ้นครับ
ก็รู้ผลวันที่สิบสองก็ตั้งแต่วันนั้นก็หามาเรื่อยๆค่ะ ส่งเรื่องไปที่ศูนย์เอราวัณก็ ก็บอกว่า ส่งรายชื่อไปแล้ว แต่ก็เงียบไป ก็มีวัน วันถัดมาก็โทรมาแจ้งว่าให้เตรียมกระเป๋าจัดรอนะก็ก็เงียบไปเหมือนกันนะคะ เราจนเครียดนะ ก็โซๆมีหอบมีเหนื่อยทางเข้าไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เครียดกัน ส่วนใหญ่ก็จะเครียดกันนะคะกลัวจะเป็นหนักอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างน้องนีเอง
อย่างหนูก็
ท้องด้วยใช่ไหม
ใช่ท้องแล้วกลัวอาการมันจะหนักแล้วรักษาไม่ทัน กลัวไม่มีใครดูลูก
อืม
ค่ะ อยากดูปอดตัวเองด้วยว่าเป็นยังไงพ่อหอบเหนื่อยมากตอนนี้
ตอนนี้ทั้งสองครอบครัวคนที่เหลืออยู่ระหว่างการรอเตียงอยู่ด้วยขอบคุณเพจเส้นได้อีกรอบหนึ่งที่พี่ๆนั้นลงพื้นที่ไปแล้วก็นำถังออกซิเจนไปให้นะครับตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งประสานหาเตียงอยู่ด้วยเอาใจช่วย ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือที่โคราชครับปรากฏว่ามีสาวเป็นเพื่อนๆกันสามคนครับ เดินทางกลับจากที่กรุงเทพไปที่โคราชปรากฏว่าต้องการที่จะไปตรวจหาเชื้อด้วยแล้วก็นำไปสู่การกักตัวด้วยทีนี้มันไม่มีที่ สุดท้ายเธอต้องกักตัวอยู่ในที่นี้ไปดูเหตุการณ์นี้ครับ
ใจดีมากๆมากๆแบบไม่รู้หนูจะพูดยังไงอ่ะคือมัน มันเป็นความรู้สึกที่แบบ คือมันลำบาก ลำบากจริงๆค่ะ ต้องนอนรอในวัด นอนรอบนรถ เพราะว่าเรามีเชื้อ ตอนนี้ก็อุ่นใจมากๆที่ตัวเองกับเพื่อน อีกคนหนึ่งที่จะได้รับการรักษานะคะ
เนี่ยครับเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อครับเธอเปิดใจทั้งน้ำตาล่ะเพราะว่า
พี่เขาก็
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ที่โคราชให้การช่วยเหลือ
ยังติดตาม
เธอเป็นแรงงานสามคนนะกับเพื่อนนะครับทำงานอยู่ในกรุงเทพขับรถมาด้วยรถส่วนตัว
และดูแลตั้งแต่ เมื่อคืน
แล้วก็ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ทั้งสามคนเนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่า มีเพื่อนในโรงงานที่กรุงเทพหลายคนติดเชื้อครับ ทีนี้อยู่กรุงเทพโอ้โหเรื่องนี้ยากเลยเรื่องของการประสานเตียงบ้างหรือกระทั่งตรวจหาเชื้อบ้าง แล้วมันมีโครงการคือรับคนกลับบ้านจำได้ไหมครับมีหลายจังหวัดมีโครงการนี้ที่โคราชเป็นหนึ่งในนั้นครับ สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจกันเดินทางไปที่โคราชเพื่อขอความช่วยเหลือ ระหว่างรอผลตรวจ ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยครับ ระหว่างรอขับรถมาขอทางวัดที่นี่ครับ ขอจอดหลบพักอาศัยนอนค้างคืนอยู่ในศาลาวัดบ้านโคกไผ่ เธอก็ยอมรับนะว่าประชาชนหรือชาวบ้านที่นั่นเนี่ยอาจจะอาจจะผวาบ้างนะครับแต่ต้องกราบขอบพระคุณกราบนมัสการท่านเจ้าวาดให้ความอนุเคราะห์ จากนั้นปรากฏว่าผู้นำชุมชนและก็เจ้าหน้าที่อสมรู้ข่าว ก็ต้องขอบคุณเช่นเดียวกันอย่างมากเพราะรีบเข้ามาดูแลจัดหาอาหารน้ำดงน้ำดื่มให้ครับ ที่สุดแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลโทรศัพท์มายืนยันว่า ติดเชื้อและทุกคนก็เข้ารับการรักษาตัวในทันทีครับ
รสชาติก็ยังพอรับได้ แล้วก็หายใจก็ยัง
ยังพอได้บ้าง แต่รู้สึกว่าแน่นหน้าอกก็อาจจะมีเป็นบางครั้ง แต่ไม่ได้ถึงกับทรมานมาก ค่ะ แต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงก็คือไอ
เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสพี่ๆเจ้าหน้าที่อสมแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคนด้วยนะครับที่ให้ความช่วยเหลือกลุ่มพี่ๆสามคนเหล่านี้ที่เดินทางจากกรุงเทพด้วยไปตัดฉากไปดูเรื่องของวัคซีนกันดีกว่าวันนี้สุดเข้มข้นผมบอกได้เลยว่าวัคซีนวันนี้เข้มข้นทุกชนิดทุกแบรนด์จริงๆเริ่มกันที่แบรนด์แรกก่อน ดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่แล้วแหละครับเมื่อแผนการส่งมอบวัคซีนแอสตร้าเซเนกามันไม่เป็นไปตามแผนหกสิบเอ็ดล้านโดสดูเหมือนจะไม่สิ้นสุดช่วงปลายปีนี้อาจจะไปแตะช่วงกลางปีหน้ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ท่ามกลางวิกฤตโควิดวัคซีนเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแรกๆของการยับยั้งการระบาดแต่ล่าสุดปรากฏว่าในหลายจังหวัดประกาศชะลอการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้เหตุผลเดียวกันไม่ได้รับการจัดสรรวัคซีน เมื่อเจาะลึกเพียงเฉพาะวัคซีนแอสตร้าเซเนกาก่อนหน้านี้ผอ.สบค.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยระบุไว้ว่าวัคซีนแอสตร้าเซเนกาจะเป็นวัคซีนหลักและต้องส่งมอบ หกสิบเอ็ด ล้านโดสให้ไทยภายในสิ้นปีนี้ แต่ปรากฏข้อมูลจากรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขที่ออกมาเปิดเผยว่าไทยอาจรับมอบวัคซีนแอสตร้าเซเนกาในพฤษภาคมปีหน้าพร้อมเผยข้อมูลบางส่วนในสัญญาที่ระบุไม่ผูกมัดเวลาชัดเจนนั่นหมายความว่าไทยจะได้รับมอบวัคซีนแอสตร้าเซเนกาไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้ในสิ้นปีนี้การสลับสูตรฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งซีโนแวคเข็มสองแอสตร้าเซเนกาที่จนถึงขณะนี้ยังไม่รู้เหนือรู้ใต้เพราะยังรอความเห็นจากคณะกรรมการโรคติดต่อ เหนือสิ่งอื่นใดปัจจัยหลักนั่นคือวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเพราะหากไม่มีวัคซีนต่อให้ปรับแผนดีอย่างไรก็ไร้ผล ขณะที่การแพร่ระบาดโควิดปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้ยอดคนป่วยเฉียดหมื่นคนตายเฉียดร้อยประกอบกับตอนนี้ต้องเผชิญกับโควิดสายพันธุ์อินเดียที่มีฤทธิ์การแพร่ระบาดเร็วเชื้อลงปอดง่ายขึ้นซึ่งการได้รับวัคซีนช่วงกลางปีหน้าอาจจะดูไม่ทันยับยั้งการระบาดโรคหรือไม่ อีกสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามนั่นคือการจับตามองว่าโควิดจะมีการพัฒนาสายพันธุ์หรือข้ามสายพันธุ์หรือไม่ในอนาคตรวมถึงยังต้องมาลุ้นว่าวัคซีนที่ไทยมีในวันนั้นจะช่วยยับยั้งป้องกันโรคได้ดีในเพียงใด อัญชุลีศิลปานวกุลเอาให้ชัดรายงาน
แอสตร้าเซเนกามีปัญหาจริงๆนะครับและต้องตามดูกันต่อว่าแผนการส่งมอบจะขยับเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนนี่เป็นหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นขอบคุณรายงานพิเศษจากพี่นุชอัญชุลีด้วยส่วนอีกหนึ่งวัคซีนก็คือพูดกันเยอะมากๆในช่วงเวลา สองถึงสาม วันนี้คือวัคซีนไฟเซอร์ซึ่งเป็นของไฟเซอร์ไบออนเทคนะครับซึ่งวันนี้มีความคืบหน้าสำคัญและเป็นดราม่าเกิดขึ้นตลอดช่วงวันสองวันที่ผ่านมาข้อสรุปจุดนี้เป็นอย่างไรคนไทยจะได้ฉีดไฟเซอร์เร็วขึ้นกว่าเดิมไหมเอาให้ชัดเรื่องนี้กันครับ สลับกลับไปกลับมาเรียกว่าตามลุ้นกันแต่ละนาทีแต่ละวินาทีแต่ละชั่วโมงเสียด้วยซ้ำนะครับคุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปเราพูดถึงวัคซีนทุกๆชนิดมาตลอดหลายๆเดือนที่ผ่านมาแล้วเราก็ตั้งเป้าว่าเมื่อไหร่วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานครับผุดแคมเปญขึ้นมาเต็มไปหมดว่าเราต้องการวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โดยเฉพาะพี่ๆคุณหมอพี่ๆพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดนะครับบุคลากรด่านหน้าต้องการจริงๆครับคำถามคือว่าเมื่อไหร่จะมาระหว่างที่เราเฝ้ารอโมเดอร์นาระหว่างที่เราเฝ้ารอไฟเซอร์รวมถึงวัคซีนทางเลือกอื่นๆเสียด้วยซ้ำนี่นะครับ จุดหนึ่งเนี่ยถ้าย้อนกลับไปสองวันสี่สิบแปดชั่วโมงเปลี่ยนกับซ้ายกับขวาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะฉายภาพให้เห็นนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวัคซีนไฟเซอร์กันบ้างแล้วสุดท้ายเราจะได้ฉีดหรือไม่เนี่ยนะครับ อยากให้เห็นก่อนบุคคลที่มีส่วนสำคัญเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นคุณหมอบุญวนาสินประธานบมจธนาคารประธานบมจโรงพยาบาลธนบุรีกรุ๊ปนะครับ จุดหนึ่งเนี่ยที่คุณหมอบอกคือว่าน่าจะได้มา เดี๋ยวย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์กันสั้นๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ก่อน เมื่อวานนี้สิบสี่กรกฎาคมหกสี่ ช่วงสักเย็นๆถึงช่วงหัวค่ำ คุณหมอบุญวนาสินนะครับ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแห่งหนึ่ง และปรากฏเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาบอกว่าในวันพรุ่งนี้ซึ่งหมายถึงวันนี้ซึ่งหมายถึงวันนี้สิบห้ากรกฎาคม น่าจะมีการเซ็นสัญญาสั่งจองเข้ามาและก็เซ็นสัญญากับไฟเซอร์ ยี่สิบล้านโดสวัคซีนไฟเซอร์ยี่สิบล้านโดส แล้วน่าจะได้เข้ามาส่วนหนึ่งก่อนเนี่ยภายในเดือนนี้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมาเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำคืนแล้วมันก็ใหญ่โตข้ามวันมาจนถึงวันนี้คือสิบห้ากรกฎาคม ช่วงเช้าช่วงสายกระทั่งถึงช่วงบ่ายสักเกือบเกือบบ่ายสามโมงได้นะครับปรากฏว่าทาง BioNTech นะครับซึ่งบอกคุณผู้ชมว่าไฟเซอร์กับ BioNTech เนี่ยไฟเซอร์สหรัฐ BioNTech นั้นอยู่ที่เยอรมันนะครับร่วมร่วมมือกันและเป็นวัคซีนแบบเดียวกันนี่แหละ ปรากฏว่า BioNTech ให้ข้อมูลและก็ระบุกับทางสำนักข่าวรอยเตอร์สนะครับ บอกว่าไม่ได้มีการเจรจาวัคซีนกับทางเครือโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าหน่วยงานของเอกชนของไทยแต่อย่างใด ซึ่งหมายถึงเครือโรงพยาบาลธนบุรีของคุณหมอบุญนั่นแหละครับ อันนี้เกิดขึ้นในช่วงของบ่ายสามโมงที่ผ่านมาของวันนี้ ปรากฏว่าหลังจากนั้นคุณหมอเงียบไปก่อนสักพักหนึ่งเนี่ยทุกคนทุกสื่อผู้สื่อข่าวทุกสำนักพยายามจะติดต่อสอบถามความคืบหน้าว่าเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไร แล้ววัคซีนที่มีมันจะกลายเป็นวัคซีนทิพย์หรือไม่นะครับปรากฏว่าเมื่อช่วงเย็นเนี่ย มีรายงานข่าวออกมาตอนแรกบอกว่าคุณหมอบุญยืนยัน ไม่มีวัคซีนทิพย์อย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่คุณหมอยืนยันออกมาแต่ทุกคนยังต้องการความชัดเจนตอนช่วงสองทุ่มสามสิบสามนาทีนะครับ ผมมีโอกาสตรวจสอบไปที่คุณหมอบุญวนาสินอีกรอบหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องความชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วสุดท้ายเนี่ยเรามีโอกาสจะได้วัคซีนไฟเซอร์ล็อตนี้จริงๆไหม ผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับลองฟังคือวันนี้เอาถือว่าเป็นความคืบหน้าที่สุดของวันนี้แล้วนะครับมันมีทิศทางอย่างไรอยากให้ฟังพร้อมๆกันตั้งแต่ต้นจนจบลองฟังบางช่วงครับ
รอยเตอร์มันไม่เข้าใจว่า
อ่า
ทั่วโลกเนี่ยไอ้พวกขายร้านขายยาทั้งหลายเนี่ยขายเอกชนไม่ได้เราถึงจะต้องให้องค์กรของรัฐเนี่ยเป็นตัวแทนเราไปขอซื้อ
ครับ อืม คือคุณหมอกำลังพยายามอธิบายว่าสิ่งที่สิ่งที่รอยเตอร์บอกเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ดีกับทางโรงพยาบาลธนบุรีถูกต้องไหมฮะแต่ของเรายืนยันว่า
ก็ถูกต้องไง
อ่า
ก็มันสองเรื่องไงอันที่หนึ่งดีลกับเอกชนไม่ได้อันที่สองทุกคนต้องเซ็น
ครับ
non disclosure หมด คือไม่ให้พูดเลยเรื่องราคาใครติดต่อ
อืม
เป็น standard นะฮะ
ครับคุณหมอครับพอจะบอกได้ไหมครับว่ากระบวนการรอบนี้ที่คุณหมอจองไฟเซอร์เนี่ยจองผ่านอะไรยังไงฮะ
จองฝั่งองค์กรของรัฐที่ที่ช่วยเรา
อ๋อ
สุดๆนะครับเป็นคนจองเป็นคนทำสัญญานะครับแล้วตอนนี้สัญญาเรากำลัง
ครับ
revise กันอยู่ให้คุณพีรพันธ์เบเกอร์แมคเคนซี่
อืม อืม
คุยกับทางอเมริกาเพราะว่าไฟเซอร์แม่เนี่ยขายเราไม่ได้เพราะขายรัฐบาลแล้วแล้วก็ไฟเซอร์เมืองไทยก็ไม่ทำได้เราก็ต้องเลี่ยงไปเอ่อเขาเรียกว่า
ครับ
subsidiary ของไฟเซอร์
ฮะ
ว่า
อืม
หนึ่งคนละไม่ใช่บริษัทเดียวกันคนละประเทศเขาคุยกับเราโดยตรงไม่ได้
อ๋อ ดังนั้นสัญญาคุณหมอตอนนี้สัญญาอยู่ในมือคุณหมอแล้วหรือยังฮะ
ถูกค่ะอยู่อยู่ในมือเรานะฮะ
โอ้โห
กำลังให้กำลังคุยกับนิวยอร์กครับผมคือผมรอรอรอให้คุณพีรพันธ์เบเกอร์แมคเคนซี่เป็นคนติดต่อจะได้เร็วหน่อยนะฮะ
ครับ อืม
ว่าราคาเป็นยังไงแล้วก็ข้อ ขัดข้องคืออะไรการจ่ายเงินยังไงถ้าตกลงกันได้ก็พยายามเซ็นเขาก็บินมาเซ็นกับเราวันทั้งวันนี้แหละครับ
อ่า วันนี้เนี่ยโอ้หลายคนบอกตั้งคำถามเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยวัคซีนวัคซีนทิพย์ไหมไม่มีหรือเปล่าคุณหมอชี้แจงเรื่องนี้ไงบ้างครับ
ก็ถามมาเยอะผมก็บอกบอกบอกอย่างนี้นะฮะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ว่าเราเราเรากำลังเสร็จ
ฮะ อืม
ตรวจสัญญากันอยู่
น่าจะเซ็นภายในสองวันนี้นะครับคุณหมอ
ถ้าตกลงกันได้คือ
ครับ
ไอ้ฝรั่งมันก็ขึ้นทุกขึ้นของมันทุกวันอ่ะ
คุณหมอครับรอบนี้กี่กี่ล้านโดสครับ
เราจะเราจองไปยี่สิบล้านโดสแต่
ครับ
เอาเข้ามาปลายเดือนนี้ห้าล้านโดส
ถ้าขีดเส้นใต้ว่าเอาละช่วงเวลาต่อไปนี้นับถอยหลังการฉีดไฟเซอร์ของของการนำเข้าในครั้งนี้เนี่ยน่าจะได้ฉีดคนไทยจะได้ฉีดสักเท่าไหร่เมื่อไหร่ฮะคุณหมอฮะ
ก็สิ้นเดือนนี้เราเอาเข้ามาห้าล้าน
เนี่ยครับนี่คือสิ่งที่คุณหมอนั้นตอบไปเมื่อตอนเกือบสามทุ่มที่ผ่านมาผมย้ำคุณผู้ชมนะเรื่องนี้ต้องค่อยๆตามกันไปและเดี๋ยวรอความชัดเจนด้วยต้องตามต่อว่าพรุ่งนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่แต่ย้ำที่คุณหมอบอกคือว่าตอนนี้ จุดหนึ่งเนี่ยจุดสำคัญคือว่าคุณหมอบอกสัญญาอยู่ในมืออันนี้นี่แหละครับที่เป็นเป็นสิ่งสำคัญมากๆเดี๋ยวรอดูกระบวนการขั้นตอนต่อไปว่าจะมีการเซ็นกันจริงไหมแล้วเซ็นเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะตามเจาะลึกกันเรื่องนี้อย่างแน่นอนต่อไปด้วยเรื่องนี้สำคัญจริงๆนะครับสำหรับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คือวัคซีนของไฟเซอร์ เอ่อเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเราอยู่ที่วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าปรากฏว่าขยับไปแวดวงบันเทิงนิดนึงครับ คุณแต้วณฐพรถ้าคุณผู้ชมจำได้ เธอเนี่ยต้องเข้าสู่กระบวนการในการกักตัวหลายรอบ ปรากฏว่าเมื่อช่วงหัวค่ำ เธอออกมาแจ้งผลการยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้นะครับ เออแล้วก็บอกถึงไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้น ยืนยัน สิบห้า กรกฎาคมตรวจพบเชื้อ เนื่องจาก สิบหก กรกฎาคมจะต้องมีการถ่ายภาพนิ่งและทำงานร่วมกับทีมงาน ก็เลยตรวจไปก่อนหน้านี้ ทีนี้ไปดูไทม์ไลน์สั้นๆนิดนึงนะครับ หนึ่ง กรกฎาคมอยู่บ้าน สอง กรกฎาคมอยู่บ้าน สาม อยู่บ้านแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า วันรุ่งขึ้นคือ สี่ กรกฎาคมนั้นผลตรวจเป็นลบนี่นะครับ แล้วทำกายภาพ เข้าสู่วันที่ ห้า ไปตัดไหมที่โรงพยาบาลไทยโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะครับ หก อยู่บ้าน เจ็ด ตรวจสุขภาพ แปด นี่ไปชมโครงการ ซี บี ไอ อี ครับ อยู่ที่ซอยอยู่เจริญ สิบเอ็ด แล้วก็ชมโครงการซอยสาทร สิบห้า ทำทรีทเมนต์ด้วย พอถึงวันที่ เก้าอะครับ เก้า ก็ยังเยี่ยมชมโครงการแถวพระรามเก้า ขยับมาที่วันที่ สิบ คืออยู่บ้าน ทีนี้ผ่านพ้นไป สี่ วันเนี่ยเข้าสู่ช่วงวันที่ สิบ สิบสี่ อ่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อยู่บ้าน สิบสี่ อยู่บ้านด้วย แต่ขณะเดียวกันก็ออกไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะว่าเธอต้องมีงานวันที่ สิบหก คือวันพรุ่งนี้เนี่ยฮะ แล้วปรากฏว่าวันนี้คือ สิบห้า กรกฎาคม เธอยืนยันว่าผลตรวจนั้นเป็นบวกคือติดเชื้อนะครับ ล่าสุดเนี่ย คุณแต้ว มีรายงานนี่ครับ คุณแต้วมีการตรวจทั้งหมด ทั้งหมด เจ็ด ครั้งด้วยกัน ครั้งแรก ยี่สิบเก้า กุมภาขยับมาเป็น สิบหก มีนา ตั้งแต่ปี หกสาม นะครับ แล้วก็ขยับมาเป็น หก มกราคม หกสี่ สิบเก้า มกราคม หกสี่ ยี่สิบเก้า กุมภาหกสาม ด้วยเอาย้อนกลับไป แล้วก็ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสี่ ครั้งที่ เจ็ด คือวันนี้ผลติดเชื้อ เธอบอกต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างรอเข้ารับการรักษาหรือว่ารอเตียง ตามกระบวนการขั้นตอนของทางโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ขอความ ขอแรงความเสียใจ แล้วก็ขออภัยกับความไม่สะดวกต่อการทำงานใดๆ กระทบคนอื่นด้วย เนี่ยครับ ขณะเดียวกันนี่นะครับ คือหลายคนก็ย้อนไทม์ไลน์กลับไปนะ คือคือก็อาจจะมีหลายจุดที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับ ที่ผ่านมาเธอร่วมงานกับคนหลายคน แต่จริงๆ อดีตนั้นนะมันผ่านไปแล้วนะครับ มีการกักตัวก็ผ่านไปมากพอสมควรแล้ว ชาวเน็ตหลายคนก็ส่งกำลังใจให้กับเธอนะครับ แต่ที่ผ่านมาอาจจะมีวิพากษ์วิจารณ์บ้าง พอสมควรถึงการกักตัวที่เธอนั้นปรากฏกายออกมาที่นอกบ้าน เออล่าสุดตอนสองทุ่มครึ่ง ที่ผ่านมานี่คือล่าสุดเลยนะครับ เธอออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story เป็นครั้งแรก หลังจากที่ติดเชื้อ ก็เขียนแล้วครับ What else can we do now ก็บอกว่า แล้วก็โพสต์คลิปสั้นๆ ลง ไอ จี Story เป็นฉากในละครนาคี ซีนที่เธอกำลังร้องไห้อยู่กับพระเอกนะครับ เหมือนกับตั้งคำถามว่าตอนนี้เราจะทำอะไรได้อีกบ้างแบบนี้ ขณะเดียวกันคุณเต๋าณัฐวดีเตมีรักษ์นะครับ เป็นพี่สาวของคุณแต้ว เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับ ก็โพสต์ภาพผลตรวจโควิดของตัวนั้นเป็นลบของตัวเธอนะครับ พี่สาวนะ แล้วก็ให้กำลังใจกับคุณแต้ว แล้วก็ชี้แจงสาเหตุที่ตรวจโควิด คือว่านี่แหละคือไปตรวจหาเชื้อตามนัดหมายแต่คนละเวลากันนี่นะครับ กังวลว่าจะต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นก็เลยไปตรวจเพื่อเพื่อความปลอดภัย เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณแต้ว แล้วก็ขอให้หายจากโควิด สิบเก้า โดยเร็วและประชาชนทุกคนไทยทุกคนที่ติดเชื้อด้วยนะครับ เรายังเฝ้ารอวัคซีนอยู่ด้วย และผมขอพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมา หลายคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก คุณอาร์ตขอเรื่องเยียวยาหน่อยได้ไหม ได้เลยครับ ช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมอยู่ด้วยกันนะครับ ทุกกลุ่มก้อนเยียวยาอย่างไร จะโอนตังเมื่อไหร่ โอนผ่านวิธีไหน ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ อย่าให้กลิ่นปากตามหลอน ใส่แมสเมื่อไหร่ ผมใช้ ซอลส์ เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ